Da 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 da. When I popped off, then you gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง มาหาทีมงานกันหน่อย วันนี้ทีมงานมาขุดที่นาเอ็กเหมือนเดิมผมมาเอาดิน เพื่อจะเอาดินไป ขายครับผม ดินลูกรังสวยๆ ซานี่ SY 200C ขับโดย เสี่ยโป้งดัมซิ่ง ทำไมเสี่ยโป้งไม่ลงคลิปสักทีอ่ะเป็น2 เดือนนะเนี่ย เอ๊ะรถเท่าแก่กับรถเท่าแก่ สมอเงินกับสมอทองเฮ้ยอันนี้สมอเงินขอโทษที ยังหล่อเหมือนเดิมเจ้าซานี่ โอ้ คุณ สุดยอด ใครขับน้อย โอ้ ไปได้ชิวๆ สุดยอด งานนี้ไม่แบกครับผมวิ่งในหมู่บ้าน หนุนไอ้ปุ้ยก็มาละ ไอ้ผู้บอกว่างานเสร็จแล้วผมโอ้เกือบวิ่งไม่ทันมาภาคนี่ อันนี้ก็จะขุดเป็นทุ่งนาแบบนี้นะครับ หน้าดินไม่เอาผมเอาแต่ดินลูกรัง ดินลูกรังมาอยู่ด้านล่างเลย ต้องเอา เฮ้ยคือว่าจะหยอก แน่รอบนี้ไม่แก้อ๋อพูดยังไม่ทันขาดคำเลย โอ้ รอบนี้ไม่แกล้งรอบนี้ไม่แกล้ง ใส่บอกว่าแล่แล้ว อันนี้ คันนี้ขับง่าย คนขับอะขับง่ายแต่พอเอ็กขึ้นไปขับนี่โคตรยากเลยอะเกียร์เข้ายากมาก เอาถอยถือมา วันนี้รถวิ่งกันอยู่4คันนะครับผม เมื่อก่อนวิ่ง5วันนี้วิ่ง4ว่าจะไปยืนถ่ายอยู่มุมนู้นก็มันย้อนแสงนะครับ ก็เลยต้องยืนมาถ่ายมุมนี้เอา ซานี่ ชั่วโมงก็น่าจะ ใกล้เข้าประมาณ 2,000 ละมั้งนี่ ดินลูกรังเน้นๆครับผม ไม่รู้จะทำคลิปยังไงครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรก็ ทำแต่คลิปเนี่ยทีมงานเนี่ยลงไง นานๆทีทีมงานก็จะมาหากัน ถามว่ามีช็อตเด็ดไหม อยู่ตรงนี้มันไม่มีก็มีได้นู่นครับผมอยู่คันแทนานู่น ใครรอดก็โชคดีไปใครไม่รอดก็จบไปครับผม นี่ใส่ดินมาตรฐาน รอดป่ะนี่ หมดหมด หมด เอ๊ะรถแดงว่ะ คิดว่าจะหมด เฮ้ยบ่หอด บ่หอดคือเก่ารู้ทันก็ผมรู้ทันต้องอยู่ไกลๆ บ่หอดคือเก่าเฮ้ยยองโลด เอ๊ะอดีเฮ้ยเจ้าของนางหยิบน้ำตำรวจอยู่ เนาะเดูเท่าแก่นั่งหยิบในรถอยู่ อยากจับมือจังเลย แต่คาร่มอยู่ เอ๊ะหยอดบ่หอดคือเก่า มันฝุ่นว่ะอดี ก่อนที่เอ็กจะมายืนถ่ายก็ต้องยืนไกลๆครับผม ไม่งั้นโดนแกล้งเราดู ฝีมือโพด ดู อู้เร็วจัด จะชู ดูท้ายเจ้าซานี่หน่อย แม่ มาหากันตอนไหนก็ต้องชอบแกล้งชอบหยอกทุกทีเท่าแก เป็นธรรมดาครับผม เสียงเครื่องคันนี้ดู เบามากครับผมเหมือนเร่งเครื่องไม่ค่อยสุด เพราะว่าเสี่ยโป้งเขาไม่ค่อยเร่งเครื่องสุดมาเร่งเครื่อง แค่6 ขีด 7 ขีดก็ แรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ อ้าวล็อกกี้มาแล้ว มันฝุ่นหวะอย่าโยกสูงเอาลงต่ำๆก็ได้ เอ๊ะเปิดประตูแน่จริงกับเปิดประตู เปิดทีฝุ่นเข้าอ่ะพอดีแหละ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยครับผมเพราะว่าอีกมือนึงก็เนี่ยอีกมือนึงก็ถือร่มอยู่ โอ้ ดินลูกรังเน้นๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมพามาดู การทำงานของ Sany SY 200C โอ้ เปลี่ยนฟันหน่อยสวยมาก วันนี้มาทำงานประมาณกี่โมงดี 15 นาฬิกากว่าๆครับผม คันไหนรถยาวก็จะใส่เยอะกว่าเพื่อนครับผม คันไหนสั้นกว่าเพื่อนก็ใส่น้อยครับผม แถวนี้ดินลูกรังเยอะครับผม นี่อันนี้ ไม่ต้องดันก็ได้มั้ง ไม่ต้องดันก็แรง อาจจะถ่ายย้อนแสงหน่อยครับผม เอ๊ะมันฝุ่นว่ะ เดี๋ยวมายืนอยู่ตรงนี้ โอ้ทำเนี้ยบจริงๆ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเองด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ